ฉันไม่ค่อยได้ยินอะไรเลยช่วงเนี้ยมึงเก่าตองหูออกดิพี่เออสวยจังเลยมึงกา่าื่ออะไรจ้าหนูละคะ่ะหนูนัน่นเองหนูมีเครื่องเกาหลีนะคะเคื่อเกาหลีเหรอใช่ค่ะเื่ออะไรอะ่ะตัวชื่อีคังจุง้มอะไรนะตัวชือีคังจุง้มีคังจุง้มเดี๋ยวเกาให้อ,อะไรของมึงเนี่ยแมลงกัดมึงเนะี่ยอย่าทะลึ่งไม่ชอบ คือค้องกับพี่เลยพี่ก็มีเชื้อเกาหลีเชื้อเกาหลีฮีคันจุงนะพี่ชื่อชอนชัยฮีโงด์กันจังเลยเลวนงครูนี่รักยาเห็นเขาเกี่ยวกันไหมพระเอกกับนางเอกสอนลามเขาเกี่ยวกันร้องก็เพราะร้องเพราะทงคู่เราต้องอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยเอาไว้แต่ว่าวันนี้เรามาเกี่ยวนุ่นไปทางเขมรเลยไหมโวไปทางเขมรแล้ว ร้องออกไปทางเขมรเลยเขาจะได้รู้ว่าลิเกสอนรามมีความสามารถโอ๋ได้อยู่นะร้องได้เปล่าได้ค่ะจัดไปแจมแจมโอนียงเอ้ยอ้ยเอยเอยเอ้ยเอเอ้ย้ยเอ้ยอเเเอ้ มาเจอคนสวยอยากถามสนิดหน่อยว่าแม่สาวน้อยมีแฟนหรือ,อยัาางยัาางเออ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 ออเอเออกู โอ้เจนแม่บว่น่าสวยใช่ค่ะไม่รู้นะเนี่ยไม่รู้ไงพี่มัน,นางามจริงจริงเจนแม่ชมกคมรั้งที่เรต่อไป